เปิด 10 อันดับหนัง Netflix Original ที่มีจำนวนคนดูเยอะที่สุดณขณะนี้ จะมีเรื่องไหนติดอันดับบ้าง เราไปชมกัน ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 10 ครับ กับ Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด หนังใหม่ล่าสุดจากผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ ที่เพิ่งจะเข้าฉายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ นำแสดงโดยเดฟ บาทิสตา หนังใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้นประมาณ 90 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วถึง 72 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 9 ครับ กับ The Midnight Sky สัญญาณสงัด ภาพยนตร์ไซไฟดราม่าเข้มข้น ที่จอร์จ คลูนีย์ลงมือกำกับและแสดงนำเอง หนังเข้าฉายในปี 2020 ครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้นมากถึง 100 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 72 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว ซึ่งจะเท่ากันกับอันดับที่ 10 นั่นเองครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 8 ครับ กับ Project Power พลังลับพลังฮีโร่ เป็นหนังแนวแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ครับ ที่นำแสดงโดยเจมี่ ฟ็อกซ์และโจเซฟ กอร์ดอนเลวิต หนังเข้าฉายเมื่อกลางปี 2020 ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 85.1 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วถึง 75 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 ครับ กับเอโนลาโฮม เป็นหนังที่ดัดแปลงจากนวนิยายแนวสืบสวนสอบสวน ที่นำแสดงโดยมิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ และเฮนรี่ คาวิล หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2020 ครับ ส่วนทุนสร้างไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วถึง 76 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 6 ครับ กับ The Old Guard เป็นหนังแนวแฟนตาซีแอคชั่น ที่นำแสดงโดยชาริส เทอรอน หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2020 ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 70 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 78 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 5 ครับ กับ Murder Mystery ปริศนาฮันนีมูนอลวน เป็นหนังคอมเมดี้แนวสืบสวนสอบสวน นำแสดงโดย อดัม แซนเลอร์ และเจนนิเฟอร์ อนิสตัน หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ครับ ส่วนทุนสร้างไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วถึง 83 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 4 ครับ กับ 6 Underground 6 ลับดับโหด เป็นหนังแนวแอคชั่นใหม่ล่าสุดจากผู้กำกับ Bad Boy และ Transformer ที่นำแสดงโดยไรอัน เรโน หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้นสูงถึง 150 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 83 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว ซึ่งจะเท่ากันกับอันดับที่ 5 นั่นเองครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 3 ครับ กับ Spenser Confidential ลุยล่าปราบทรชน เป็นหนังแอคชั่นแนวอาชญากรรมสืบสวน ที่นำแสดงโดย มาร์ค วาลเบิร์ก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2020 ครับ ส่วนทุนสร้างไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 85 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 2 ครับ กับ Bird Box มองอย่าให้เห็น เป็นหนังไซไฟแนวระทึกขวัญ ที่ดัดแปลงจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน นำแสดงโดย แซนดรา บูลล็อก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 19.8 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 89 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วครับ กับ Extraction คนระห่ำภารกิจเดือด เป็นหนังแอคชั่นที่โคตรระห่ำสมชื่อครับ นำแสดงโดย คริส เฮมเวิร์ธ หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2020 ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้นมากถึง 65 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีจำนวนคนดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วกว่า 99 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวครับ หากคุณชอบวิดีโอของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ